ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ ฤกษ์ดียามดีค่ะคุณแม่ก็ขายผ้าไหมเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ค่ะตอนเช้าก็ขายผ้าไหมทุกวันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไรนะคะเราแก่แล้วค่ะ ค่ะผ้าไหมผืนนี้ค่ะลายสวยนะคะลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเป็นผ้าจำนำค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าค่ะเป็นสีฟ้าไอ ค่ะฟ้าน้ำเงินนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะช่วงนี้ค่ะมองหาของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าไอให้กับญาติๆของเรานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะงานผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะค่ะลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะค่ะ หนึ่งพัน หกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะราคานี้ค่ะพอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงไปเป็นของฝากของขวัญให้กับญาติพี่น้องของเราอยู่นะคะ ค่ะช่วงนี้ค่ะใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วค่ะค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆค่ะใส่ไป ฝากเพื่อนค่ะค่ะราคานี้พอหยิบพอจับค่ะส่วนมากคุณแม่จะขายได้แต่ผ้าราคารุ่นนี้แหละค่ะค่ะแขกของคุณแม่ค่ะคนที่ซื้อผ้าของคุณแม่ส่วนมากเป็น เป็นชาวบ้านธรรมดาค่ะรากหญ้าค่ะค่ะไม่มีแขก วี ไอ พี เหมือนไอ้เพื่อนๆนะคะ ค่ะคุณแม่ขายของราคา ค่ะราคาย่อมเยาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะนี่ก็ลายค่ะเหมือนลายมงกุฎเพชรก็เรียกค่ะลายประตูวังก็เรียกนะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยเลือดหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะงานไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนคือเส้นยืนนะคะ ไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่มีของปลอมนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่เคยเห็นไหมปลอมค่ะลูกค้าก็ถามมาอยู่ว่า คุณแม่ไหมปลอมใช่ไหม ไม่มีค่ะคุณแม่ขายแต่ไหมแท้ค่ะคุณแม่ไม่เคยเห็นไหมปลอมค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะนี่ก็ขออุ้มทรัพย์ค่ะรหัสแปดนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะค่ะขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะผ้าไหมของแม่ลักษณ์นี่ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะกุลสตรีไทยสวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยนะคะ ค่ะลูกหลานท่านจะส่วนมากก็บางโรงเรียนก็เขาให้ใส่ผ้าไทยวันศุกร์นะคะ ค่ะมองหาผ้าผ้าไหมลายสวยๆค่ะให้ลูกให้หลานเราใส่ไป ไปโรงเรียนค่ะ คุณแม่บ้านค่ะ ค่ะอุดหนุนแม่ลักษณ์นะคะค่ะช่วยค่ะช่วยแม่ลักษณ์ค่ะคลิปละผืนคนละผืนละผืนแม่ลักษณ์ก็ ค่ะยิ้มตลอดค่ะคนละผืนคลิปละผืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะราคาเบาๆนะคะผืนนี้ก็ขออุ้มทรัพย์เหมือนกันค่ะแต่ลายเป็น ค่ะดูค่ะเขาบอกว่าโชว์ตรงนี้คุณแม่ถามบอกว่าตัวนี้ทำไมเป็นสีคนละสีเขาบอกว่าโชว์หน้านางค่ะอ่าก็พูดกับคำที่ เขาพูดมานะคุณแม่ก็ถามว่าโชว์หน้านางค่ะ อันนี้ก็เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะตัวที่โชว์หน้านางนี่ค่ะเอาโชว์ด้านนอกนะคะ ค่ะเขียวยอดตองค่ะขอค่ะตัวนี้ก็เป็นขอเหมือนกันนะคะขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นเขียวยอดตองนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่เมื่อไหร่ก็มีแต่คำว่าสวยค่ะ ค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะอันนี้เครือสมอค่ะเส้นยืนเป็นเครือสมอนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน หกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะผืนนี้เป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะค่ะรหัสเก้าค่ะเชิงล่างก็เชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะดูดีดูเด่นนะคะใส่ออกบุญออกงานก็ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะมีแต่ผ้าไหมสวยๆค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะของเก่าของโบราณค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะนิ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะผ้าไหมค่ะมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะแม่รักนี่ค่ะผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยค่ะผืนนี้เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะงานเก่างานโบราณนะคะ ค่ะมันจะปนกันมาค่ะงานเก่างานโบราณค่ะ ค่ะสวยนี่ก็ค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะสวยงามมากค่ะเป็นหมี่ขั้นค่ะไอเป็นหมี่ไอคุณ คุณแม่บรรยายผิดขออภัยค่ะเป็นเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะคุณแม่ขายแต่ผ้าไหมสวยนะคะงานของคุณแม่ก็คือเดี๋ยวคุณแม่จบตัวนี้งานตัวนี้คุณแม่จะรีวิวสร้อยทองนาคนะคะเป็นสร้อยนาคนะคะ ค่ะสวยค่ะใส่แล้วดูดีดูเด่นมากค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ให้เต็มผืนอีกครั้งหนึ่งนะคะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดค่ะค่ะคุณแม่ตัดต่อภาพไม่เป็นค่ะคุณแม่ ค่ะคุณแม่เป็นคนสมัยโบราณค่ะตัดต่อภาพไม่เป็นค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ตัดต่อภาพไม่เป็นแต่บรรยายได้ค่ะคุณแม่จบปริญญาป สี่ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ